สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำเมนู ข้าวผัดหมูสับพริกเผานะครับผมมาดูวัตถุดิบกันเลยครับ วัตถุดิบหลักเลย นี่หมูสับนะครับ หมูสับ ก็ ข้าวครับข้าวสวยหุงไว้ครับ แล้วก็เอาตักออกมาอย่างนี้ครับ แล้วก็ไข่ครับ ใส่ไข่ด้วยแล้วก็ผักคะน้าหั่นครับ กระเทียม โขลกครับ แล้วก็ พริกเผาครับผม พริกเผานี้แช่เย็นไว้ครับก็เลยเป็นก้อนๆครับ แล้วก็ นี่แตงกวาครับเดี๋ยวจะเอาไปแช่เย็นไว้ด้วยครับ ให้เย็นๆกรอบๆไว้กินกับข้าวผัดครับ โอเคครับวัตถุดิบเราก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามา เข้าสู่ขั้นตอนการทำกันเลยครับ อันดับแรกก็ตั้งหม้อกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยครับจากนั้นก็ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมครับ กระเทียมโขลกนะครับเอาลงไปเจียวให้เหลืองก่อนครับ เจียวให้เหลืองหอมเลยครับ จากนั้นกระเทียมได้ที่แล้วก็ใส่พริกเผาเลยครับ พริกเผาก็จะมีน้ำมันอยู่แล้วนะครับผม นี่ครับน้ำมันของพริกเผาก็จะ ละลายออกมาครับ เดี๋ยวเจียวให้เข้ากับกระเทียมนิดนึงแล้วก็จะได้ใส่ หมูตามนะครับหมูสับตามลงไปครับ จากนั้นเราก็จะใส่หมูสับครับ จากนั้นตามด้วยไข่ครับผม ครับเราจะคั่วให้เข้ากันเลยครับ คั่วไปเรื่อยๆนะครับผมให้สุกครับ โอเคครับจากนั้นเราก็จะปรุงเครื่องปรุงเสริมครับ ซอสหอยครับ ซอสฝาเขียวครับผม ซีอิ๊วขาวครับ ก็น้ำตาลทรายครับผม ใส่เครื่องปรุงเสร็จเราก็จะ คั่วครับ ให้เข้ากับหมูสับแล้วก็ไข่นะครับ คั่วให้สุกเลยนะครับผม คือเราปรุงเสร็จแล้วใส่ข้าวแล้วก็คือได้เลยครับ ครับโอเคครับลืมไปครับใส่ซีอิ๊วดำด้วยนิดนึงครับผมเพิ่มสีสันครับ สีสันจะได้ออกมาสวยงามแล้วก็หอมด้วยครับ ครับพอสุกแล้วก็เร่งไฟนิดนึงครับแล้วก็ใส่ข้าวได้เลยครับ นี่ข้าวสวยที่ผัดไว้แล้วก็ เอามาใส่ได้เลยครับ ผม เพื่อนๆลองเอาไปทำก็ได้นะครับผมเป็นวิธีง่ายๆครับ ก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับให้ ข้าวแล้วก็ เครื่องเข้ากันให้หมดให้เป็นเนื้อให้เป็นสีเดียวกันให้หมดก่อนนะครับแล้วเราค่อยจะเติมผักครับ โอเคครับ จากนั้นเราก็จะเติมคะน้าลงไปนะครับผม ครับ นี่ครับสีสันครับมาแล้วหอมด้วยครับตอนนี้ ก็ผัดอีกแป๊บหนึ่งก็ได้แล้วครับ เป็นวิธีง่ายๆครับ ครับแค่นี้ก็จะได้แล้วครับผม ง่ายมากเลยครับ พอรู้สึกว่าผักเราเริ่มสุกแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยนะครับจากนั้นเราก็จะ สามารถจัดใส่จานได้เลยครับผม ครับจากนั้นก็โรย หอมซอยนิดนึงครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับข้าวผัด ครับจัดใส่จานครับก็เรียบร้อยแล้วครับผม สามารถรับประทานได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอลาทุกท่านไปแล้วครับ สวัสดีครับ